กลับมาแล้วค่ะ ก็ยังอยู่กับเราสองคนเหมือนเดิม วันนี้ก็ยังเป็นเติ้ลเฟิร์สวันเมเล่พิกซี่ก็จะเป็นรวมแบบเพลงของพิกซี่เดี๋ยวเราแบบไปฟังเนาะคือไม่รู้ว่ามีกี่เพลงนะ
ถูก เติ้ลเฟิร์สวัน ใช่
คือแบบว่าอันนี้คือเตรียมคลิปมาแต่ก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันแบบเอามา react ให้ดูแบบพร้อมกันนี่แหละเนาะ
ใช่
กี่นาทีอะสิบ
ติดฝนแน่เลยเพลงนี้
อืมอันนี้เพลงติดหูแล้วแบบ <laughs>
อื มติดกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ไอ้สตูเขาเองปะหรือว่าเขาแบบไปเอกกับคนอื่น
ไม่แน่ใจ
หกโมงแล้วเราก็ยังไม่เข้านอน อยู่คุยกันจนเช้าไม่ได้พักผ่อนฝนโปรยลงมาโปรดจงช่วยยืดเวลาเธอได้ไหม
ไอ้เติ้ลเริ่มแบบดูชายขึ้นเนาะ
อืมอืม
เยายแป๋วยังดูมีความแบบว่ามีความแบบเทๆเออเท่ๆแบบ
น้องน้อ่ยอืม
ฉันอีกสักก้าวหนึ่ง
ผสมอะไรเงี้ย แต่ฉันชอบตอนที่เขาผมเป็นเจดละน่ารักอ่ะ
อยู่อย่างนี้ Netflix อีกสักเรื่องหนึ่ง
อืม นี
แค่เราสบตาอยากให้เข็มนาฬิกาเดินช้า
่
คุณมันหล่อได้ขนาดนี้แล้วเหรอ <laughs> โตไวมาก
เธอต้องไปเรียนอยากให้ฝนนานกว่านี้
ใครใส่ปุ๋ยคะ
ดูมันดีใส่ปุ๋ยอะไรคะ
จัง เธอจะเบื่อหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน
เสียงดีมาก
อยากเจอเธอทุกวันพอเป็นไปได้ไหม ๆติดเธอไม่ไหว
เขาเต้นได้ด้วยนะ
เออก็แฟนคลับ
ด้วยกันก่อนได้
<laughs> เออ
ตัวยง
ไหม ถ้าเธอไม่รีบไปฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไห
ความแบบว่าถ้า PiXXiE แบบท่อนนี้มันก็จะแบบยั่วๆความแบบเชิญชวนให้หลงไหลเออ
เออเออเออแบบก็มาส
อันนี้เขาก็จะเป็นใน
ิ
part แบบเสียงของผู้ชายนะแบบมาสิจ้าเขา
ม
แต่มีความแบบติดแหกเพลงเนี้ยรู้สึกติดแหก
อยู่เออ โอ้ มันดูเซ็กซี่นะฉันว่า
ถ้าเธอไม่ว่าอะไร
อืมก็แบบ
เสียงแบบว่าว้า
ฝนยังไม่ซารออีกแป๊บเราค่อยลาเจอได้ไหม
ว
ติดเธอเข้าแล้วไม่อยากให้ไป
เขาร้องให้กันปะ
เฮ้ย
เป็นไปได้ อาจจะติดกันอยู่ช่วงนี้
ถูก
ตัวมันติดกันตลอด
เราก็สมองแหลกเลยสิ
เออ จิ้นหมดไม่สน
ถูก
อยู่รอให้ฝนซาก่อนค่อยไป
ประสานเสียงแบบลายลายเสียงเขาแบบเวลาลายประสานเขาดีเนาะ
อืมชอบเธอไปหมด
โอ้ยเขาแย่เขาแย่ไปหมดเนี้ย
เข้ากับเพลงสุด
ฉันว่าลูกฉันน่ะหลงรักแบบเยเปาก็
เธอเคยถามฉันชอบเธอไหม
ๆอืม
เธอเคยถามฉันว่าชอบที่อะไร
ก็อาจจะใช่
ชอบตรงไหน ทำไมถึงเป็นเธอ เธอจะรู้ไหมเธอน่ารักเธอจะรู้ไหมว่าเธอช่างพิเศษชอบตรงไหนบอกเลยฉันชอบ
เธอเขาแบบร้องจีบกันเลย
คุณแม่เก็บอาการค่ะ
เธอทุกตรง เพลงรักทุกเพล
คือแบบว่าภาพมันมันอยู่ในหัว
งอ๋อวันนี้มันเพราะกว่าใครตั้งแต่พบเธอ ก็มันชอบเธอไปหมดชอบทุกๆอย่างชอบเธอมากกว่าใคร
รู้ชื่อเพลงไหมเพลง
ก็มันชอบมา
ชอบไปหมด
อืม
ตลอดเลิกไม่ได้หรอกฉันไม่ขอ
นี่ค่ะคนนี้ก็ทีมพิกซี่เหมือนกัน
เออคือเคยฟังแบบฉันน่ะฟังเพลงพิกซี่แต่ว่าแบบไม่ค่อยรู้ชื่อเพลงเป็นคนฟังเพลงแต่ไม่อ่านชื่อเพลงเป็นอะไรไม่รู้
ใจ ใช่ไป และถ้าเธอ ฉันชอบเธอทุกอย่างรู้ไหมคิดถึงได้เปล่านึกถึงได้เปล่าชอบเธอจนหมดใจ รู้
พอเขาร้องกันคือตอนอย่างพิกซี่ร้องเนี้ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็น feel จีบนะแต่แบบพอสองคนนี้มาร้องคู่กันอะ
เออใช่ใช่ใช่ อ่าก็เพราะว่าเขาแบบ
เออสลับท่อนกันไปมามันส่งกันเออมันส่งกันไป
ใช้ inner ไง inner จริง
ชอบเธอจนหมดใจ รู้หรือเปล่า
เปลี่ยนเพลงแล้ว เขาร้องกี่เพลงวะเนี่ย
ๆหลายเพลงนะน่าจะทั้งหมดของพิกซี่นะตอนนั้นอะ
อ๋อ
เดา
หลงเธออีกแล้ว
ดูเธอชอบ
ทุกทีที่หันมา เห็นเธอเมื่อไร
แล้วลูกเขยฉันจะอยู่ยังไงขนาดตัวแม่มันยังฟิน
หัวใจก็เริ่ม
เอ
ขนาดนี้
อ่อนแอ
อ
เห็นไหมอย่างนี้ เสียอาการทุกที ฉันใจไม่ดีขึ้นทุกทีที่พบเธ
ปวดแก้มมาก
ลูกเธอก็ชอบเย็บแป๋วมากค่ะ
อ
มันข้าง
ห้ามใจเอาไว้ก่อน อดทนเอาไว้ก่อน
อุ้ยบอกให้อดทน
ควบคุมอาการตัวเองให้ไว้
<laughs> เราเราต้องแบบไม่คิดอะไรมันเป็นแค่เพลง
เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้จะรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอก มองที่ไรก็น่ารักและสดใส คงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไป
แล้วแบบเพลงแบบดีเนาะของพิกซี่
รักคนอื่นไม่ได้หรอก
อืม ที่เลือกมาเป็นเพลงข้างรักหมดเลยปะ
เออ ดูแบบดูไม่ได้เป็นเพลงเศร้าอะดูเป็นเพลงแบบจีบกันข้างรักกันอะไรเงี้ย
อืม นี่เออเออ
เออเขาเต้นเขาอะไร
คิด
ช่วยเฟิร์สอยากเต้นเพราะเต้นได้ทุก
ถูก
เต้นแบบได้ทุกเพลงอะ
เป็นเมนแดน
เออ
ก็มันคิดถึงตลอดให้ต้านเธอคงไม่อยู่
อืมมูเตลู
อืม
พรหมลิขิตจะทำให้เราได้หากันเจอ แต่เธอไม่ต้องรอเดี๋ยวฉันจะสร้างให้เธอ
มันดูเข้ากับเขาเนาะเพลงอะแบบ
เอ้ย เธอที่ไม่ชอบต้องชนเอ้ย เธอที่ไม่ใช่ต้องลองแบบนี้ไม่ได้เลยก็ด้วยกลไม่ได้เวทก็ด้วยมนต์เย่มูเต
อืม
เลือกท่อนมาได้ดีนะ
ลู
จงหยุดอยู่ตรง
เออเขาแบ่งท่อนกันดีเนาะ
เออ
นั้นเจ้าพรหมลิขิตของฉันส่งรักเธอให้ฉันมาอย่าให้ต้องเสียเวลา
คิวปิดอยู่ที่ไหนมาช่วยจับมือเธอไว้จะท่องคาถาในใจทันที
นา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 มูเตลูหัวอ้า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 วมูเตลูหัว
เสียงดีมากคือฟังเพลินแล้วคือแบบว่ามาเลยลูกมาอีกมาอีก
เออ เป็นทำเป็นเวอร์ชันผู้ชายที่ไม่ได้ติดอะไรเนาะ
อืมแบบว่าความแบบว่าอย่างพิกซี่เขาจะมีความแบบเซ็กซี่ยั่วยวนเอ
ใช่เขาจะแบบยั่วยวนหน่อย
มาสบตาเอ้ย
อ
อันนี้ก็จะมีความแบบหนักแน่น
บุพเพสันนิเสนา
เออ
ขึ้น
ท่องไปให้เธอใจอ่อนชอบมากแหละแต่แค่ไม่กล้าบอก
แต่เสียงเขาแบบใสมากอะแต่ละคนคือแบบ
สิ่งไหน
ใช่แต่
ทรงตัวมาก
ที่เป็นมงคลเอ้ย
ฉันแอบรู้สึกว่า
ดูวันแล้วใส่ให้มันตรงเอ้ยพร้อมกำไรที่ข้อมือหรือจะเป็นบ่มงคล
ติดแหบ ติดแหบทั้งคู่เลย
Everything for I can do it I can do it
แบบน่าจะต้องร้องให้ปรับคีย์ลงมาเพราะพิกซี่ก็เสียงเล็กเสียงสูงอยู่นะเออ
อืมอืมอืม สูง
ฉัน โอ้ โอ้ ใจมันมีไว้ใช้เธอก็ใช้มันกับฉันแค่ นั้น
แต่ฉันรู้สึกว่าใน part ของแบบเติ้ลณณตอนเนี้ยก็ยังเป็น character ตอนนี้แต่ตัวยายน้องแป๋วเนี่ยคือดูเปลี่ยนไปน้องดูเออปัจจุบันยังยังมีความแบบน่ารักขึ้นมีความแบบว่าเริ่มเป็นเหมือนแบบว่าน้ำปิง
อ่าเออเออเออ ดูเปลี่ยนไปดูมีความแบบ เออ
feel แบบว่าพี่น้องกันมาเออ
อ่าอ่าอ่า อืมเข้าใจได้
แล้วคือแบบว่าดูมันดิเขาแบบยังแบบว่ายายหมวยใหญ่หมวยเล็กคือทรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
สามพี่น้องปะ
คุ้นคุ้นว่าเพิ่งเจอเธอไปไม่นาน คุ้นคุ้นว่าเพิ่งคิดถึงเมื่อกี้เลย เอ๊ะ แล้วทำไมยังเป็นเธออยู่เลย เป็นอะไรปะทำไมช่วงนี้หัวใจมันวุ่นวาย
นอนคุยแชทกับเธอและสตาร์ทเที่ยงคืนยันตีสองยังไปแชทกันต่อในฝันของฉันถึงเช้าเลยไม่ว่า
เฮ้ย มีเสน่ห์จริง
morning evening until midnight ก็ยังอยากเจอ
ฉันว่าด้วย เสื้อผ้าหน้าผม
ๆเนาะ
มันไม่ใช่แล้ว
ส่งมาก
มันส่งไปหมด
นะมันยังไงยังไงแล้วนะฉัน
ดูแบดแบด
<laughs> เออ
นั้นจะไม่ทนแล้วนะเธอนั้นเธอไม่รับผิดชอบที
พี่พระเอกของฉัน
เธอก่อกวนใจของฉันเสมอ ไม่ให้พักเลย ไม่มีตอนไหนไม่คิดถึงเธอ
Oh boy you give me deja vu
เออเริ่มเต้นละเริ่มเต้นละ
ก็พากันเต้นให้สุดไปเลยลูกก็แล้วแค่นี้มันยังดูกักกักอยู่แม่รู้ <laughs> แล้วบอกว่าจริงๆถ้าเวทีมันกว้างกว่านี้อาจจะนะตีลังกาเลย
เออ จริง
ไม่ว่ามองที่ใดเห็นเพียงแต่หน้าเธอ
<laughs> โหเสียงแบบ
แล้วเธอ
แล้วร้องหลายเพลงแบบต่อกันมาก
จริงจริง
ยังไม่มีความแบบว่า drop ลงนะ
ฉันนั้นอยากรู้
อืม
Oh boy you give me deja vu
ว้า
Ah,
ย
ah,
เซ็กซี่เกิน
oh deja vu
เซ็กซี่เกินเสียงอ่ะ
ah, ah, Oh boy you give me deja vu
อันนี้จะมาเป็นนักแสดงหรือว่าจะเป็นนักร้อง
ah, ah,
แบบว่า
ก็ควบคู่ไปเลยสิ
oh
คะ
เออทำได้หมด
deja vu. Oh baby คิดถึงเธออีกแล้ว
จริง
Oh boy you give me deja vu ah, ah, oh deja vu ah, ah, Oh boy you give me deja vu ah, ah, oh deja vu. Oh baby คิดถึงเธออีกแล้วไม่ได้ใจอยู่
เก่งม ดูดิอีกเท่าไหร่โอ้อีกเยอะน่าอีกประมาณสองเพลงป่ะฉันว่า
ใช่
ขอโทษนะมองมาทางนี้ไม่ทราบว่าเธอต้องการอะไรดูดูทรงก็รู้ว่าเธอน่ะกำลังหวังอะไรใช่ไหม
แล้วร้องต่อเนื่องอ่ะเธอ
Are you lonely? Chill chill baby Take it easy ถึงเหงาก็เชิญถ้ามีอะไรมาคุยกันตรงนี้
ฉันชอบการแบ่งท่อนเขานะแบบมันดีอะ
ฉันก็รู้ว่าเธอคิดอะไรนะ
ใช่ ดูแบบว่าดูลงตัวนะ
อืม
ฉันว่าเรามาเคลียร์กันไปเลย
ยิ่งช่วงแบบเพลงแรกๆฉันรู้สึกว่าเหมือนร้องจีบกันมากแบบ
เนี่ย
ยั่วกันไปยั่วกันมาอยู่กันมา
อันนี้ก็จะดูมีความแบบเยั่วยวนขึ้นมาแบบก็ชอบแล้วก็เออ
เออ
แต่อารมณ์ขึ้นไป
เธออย่าเพิ่งเข้าใจฉันผิดไป แบบนี้ไม่ได้เรียกว่าอ่อยแต่ปล่อยเธอไปคงจะน่าเสียดาย
Get set go
เออ
เออ
Are you a good girl?
อยากวางไมค์แล้วเต้นอะอะ
Cause I'm a bad boy Your lips, my lips
เออ แต่ว่าอะไรนะนักร้องก็ต้องเป็นแดนเซอร์ก็อยากทำอะ
เออ เออ
My lips Come on let F E A T
I wanna know who you are เธอเป็นคนยังไง ลองมาจอย ลองมาจอยกันฉันว่าเราเข้ากันได้ดี we got chemistry if you dare เรามาแชร์กัน I can taste my lips can you do it for me
เขาร้องแบบว่าเหมือนพูดเป็นคำพูดแต่ว่าทำนอง
เข้ามาดิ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 
ใช่ใช่
มันมี
ใกล้นิด
ใช่
ทำนองใน คำอ่ะ
We'll start to feel now
อาจจะให้มันความชัดๆหรือเปล่า
เธออย่าเพิ่งเข้าใจฉันผิดไป แบบนี้ไม่ได้เรียกว่าอ่อยแต่ปล่อยเธอไปคงจะน่าเสียดาย
Get set go I I
รู้สึกเหมือนร้องจริงนะ
Are you a good
แบบว่าไม่ได้ lip sync ใช่ไหม
ใช่แบบว่าอาจจะแบบ แล้วก็ใส่
Cause I'm a bad boy your lips
คลัชข้างหลังอะ
เพลง
my lips
เออ
Your lips in my lips Your lips my lips Come on let's have
แต่ฉันคิดว่าถ้าร้องแบบไม่ติดเพราะสุดท้ายตอนที่เขาบอกอีเวนต์อะเห็นร้องสดก็เสียงดีอยู่แล้วแต่แบบบางทีถ้ามันต้องร้องต่อเนื่องกันมันอาจจะต้องมีแบบ
ใช่ อาจจะต้องมี
เออมีช่วยเออก็คงไม่ไหวหรอกเธอคอแหกเลยนะ
มีช่วยนิดนึง ก็ก็หลายหลายนาทีอยู่
เออ
Get set go
เสียงเพลงแบบพิกซี่อะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงเสียงสูง
อืม
เออเออเออ
ไม่โฟกัสคนข้างหลังอะค่ะ
<laughs> มันเกิน
เออ คนที่มันกว่า
พี่ดึงดูดสายตาหนูมาก
จริงค่ะคืออยู่มาทั้งเพลงหนูไม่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 โฟกัสใครพอมาเพลงสุดท้ายเอาจบแล้ว
จริง จบแล้ว
โอเคจบแล้วคือยาวนานแบบว่ารู้สึกว่าเป็นการแบบว่าสิบนาทีที่นานอยู่แต่คือร้องหมดแบบร้องได้หมดเลยอะไรเงี้ยหลายๆแนวเนาะก็อย่างที่บอกว่าอย่างที่บอกช่วงแรกๆฉันนะชอบการแบ่งท่อนเขามันดูแบบว่าเป็นการจีบกันมันเขินช่วงแรกฉันฉันถ้าฉันดูตัวเองฉันน่าจะต้องอมยิ้มอยู่
โอเค ใช่ อืม เพราะว่าถ้าดูจากในนี้ก็น่าจะเห็นอยู่ว่า
อืม
คุณแม่หน้าแดงมาก
เออมันมันเขินมากคือแบบ
เออ
<laughs> มันเป็น moment คืองงมากคืออะไรวะเป็นแบบเป็น main เป็น main เติ้ลแต่ว่าพอสองคนนี้อยู่แบบว่าแม่ไม่แม่ก็คือเป็นแม่ไม่คิดจะเป็นอย่างอื่น
อาจจะ
อย่าอย่าอย่าแพ้เสียงในหัว
อาจจะถ้าเราคิดเป็นอย่างอื่นก็อาจจะเป็นมัมหมาก็ได้
อ่า ใช่ไม่แน่ช่วงนี้ก็คืออาหารหมาใกล้ฉันอยู่ <laughs> แล้วต้องขอบคุณศิลปินเนาะที่แบบมันไม่ใช่แค่แบบค่ายนี้แหละเออเราก็พยายามจะแบบเสพ
<laughs> ใช่มาเป็นความสุขให้เรา
moment เขาแบบพยายามแบบติดตามผลงานเนาะแบบดีไม่ดีก็แบบว่ากันไปอะไรเงี้ยเหมือนน่าจะเป็นแฟนอินเตอร์ขอมาแบบว่าให้ให้แบบมาฟังเพลงนี้เออฉันก็เลยแบบ
อ่า เมเล่พิกซี่
มาทำให้เออก็คือเขาอาจจะแบบฟังเราไม่ดูเรื่องหรือแบบให้เขาดูแค่สีหน้าเรามันว่ามันเขินแค่คือส่วนตัวไม่ติดไม่ติดอะไรอยู่แล้วเออ
อ่าใช่พอ นี่ก็ไม่ติดเลยรู้สึกว่าทำออกมาได้ดีด้วย
ใช่ก็ขอบคุณที่แนะนำให้เราฟังก็เป็นประมาณนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลของช่องเรานะคะ ก็แบบใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็ใครที่มีคอมเมนต์แนะนำเนาะแบบเอออยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็แบบ
ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้
ใช่ เราพยายามจะแบบเสิร์ฟอยู่แล้วเออเรามันเป็นคนแบบพวกตะกะกินได้เรื่อยๆก็คือเสิร์ฟมาเลยเสิร์ฟมาอีกแบบเออพี่คะหนูว่าพี่ลองไปกินจานนี้ดูไหมคะ
ถูก ถูก ใช่ จริงเพราะว่าเราแบบว่าเปิดรับทุกคู่จริง
ก็แนะนำมา ใช่ คือแบบว่าถึงเราจะไม่ได้มีความรู้หรือไม่เคยตามผลงานใครเลยก็ตามนะคะ
ๆใช่ใช่
แต่แค่แบบ เสิร์ฟมาลองแบบเสนอมาเราแบบเอออาจจะแบบ
จริง เราพร้อมชิมเสมอ
ถูกต้องนั่นแหละก็ทั้งหมดทั้งมวลเนาะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพแล้วก็เป็นความคิดของเราเช่นเคยสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
อืม